มื้อนี้ยายเจิมลูกไม้ใส่แว่นตาแม่นบ่ค่ะทุกคนใส่แว่นตาอยู่ในบ้านค่ะ ก่อนจะไปออกไปตัดหญ้ามาถ่ายดอกไม้ให้ทุกคนเบิ่งจักหน่อยก่อน ก็เลยใส่แว่นตาจะได้เห็นชัดๆค่ะ ไปค่ะทุกคนไปเบิ่งวิวข้างนอก พาทุกคนไปตัดหญ้านะคะ นี่ยายเจิมพาทุกคนไปตัดหญ้า แต่พระเอกเราก็ตัดหมองไงอิหยังก็ มองเงินกลมๆรอหินให้ยายเจิมก่อนเถอะเด้ค่ะ ให้ทุกคนไปตัดหญ้าเป็นเพื่อนยายเจิม โอ้ยแดดมื้อนี้แม่สุดยอดเลยค่ะ จะแม่นงามหลายค่ะทุกคนเห็นบ่ อากาศดีค่ะ วันนี้แดดออก อากาศดี เพราะว่าไม่ร้อนนะคะ ก็เลยว่าอากาศดีเนาะค่ะไปค่ะไปตัดหญ้าน้ำยายเจิมแดดดีค่ะทุกคน มาใส่แว่นตาไอ้อันถ่ายวิวข้างนอกให้ทุกคนเบิ่งนำจักหน่อยอีกก่อนค่ะ บ่ได้ไปตัดจักเที่ยดอกมื้อนี้หญ้า <laughs> อยู่นี่เห็นบ่ เอ้ยเนาะ มันก็แดดดีไงทุกคนพี่เจิมก็เลยซูมขอจักหน่อยก่อนเอาคือบ่เข้า ไม่เป็นไรพุ่นไปตัดหญ้าพุ่นละค่ะ นางแบบเจิมมาทุกคนมาตัดหญ้าแล้วค่ะ ก่อนจะตัดก็ต้องมาดูรถก่อนนะคะ นี่ละรถ รถ ตัดที่ตัดทุกปีนะคะ ไอ้โอ้ยใกล้ๆพูดบริยินเสียงยายเจิมเนาะ ยายเจิมก็จะตัดรถ ตัดหญ้าแล้วนะคะทุกคน มา มาไกลๆดีกว่าค่อยจะเห็นหน้า มันบ่เห็นหน้ามันบ่ได้เห็นรถ เอากดนี่ลงจักหน่อยก่อนเอาอย่าลายหูลายตานะคะรถจัจยะค่ะทุกคนเดี๋ยวจะกลับกล้องถ่ายให้ดูแล้วก็จะบรรยายคือเก่านั้นล่ะค่ะ ความสุขใจสุขกายแล้วค่ะทุกคน Fly with Place Paradise ยายเจิ้มกับพระเอกสเตฟาน ก็ถึงเวลาความสุขมาแล้วค่ะ Summer time ก็คือ summer time ฤดูหน้าร้อนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่า เอ่ยอยู่หน้าหนาวอยู่แต่ในกรงนะโอ้ยบอกผิดขอโทษขออภัยหน้าหนาวอยู่แต่ในบ้านค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ได้ออกมาไง ออกมาก็ได้มาชมความสวยงาม ตอนนี้ก็ ทำกิจกรรมก็คือตัดหญ้าค่ะ เพราะว่ามันสนามหญ้ามันกว้างใหญ่ก็ต้องมาพากก่อนนะคะ เพราะว่ายายเจิ้ม เอ่อเอ่อสไตล์ยายเจิ้มก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก่อนจะทำอะไรก็ต้องบรรยายก่อนนะคะ แต่ว่าพอขับไปก็ไม่ต้องบรรยายค่ะ ใส่ music ให้ทุกคนฟังไปเลยนะคะ เอาบรรยายเรื่องรถต่อก่อนค่ะสัน อย่าเฝ้าเบื่อยายเจิมนะคะ ครับทุกปีก็ต้องเว้าทุกปี ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ยายเจิมก็จะมาพูดเรื่องรถ อัจฉริยะของพระเอกแล้วก็ยายเจิมคันนี้นะคะ รถคันนี้มีราคาแพงมากค่ะ ไม่ต้องรู้หรอกนะว่าเท่าไหร่ แต่แพงทำบ้าน น้อยที่เมืองไทยได้หนึ่งหลังเลยค่ะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถขับแบบง่ายค่ะ แบบเทอร์โบหรือว่าเหมือนโฟร์วีลแหละค่ะ มันจะไม่ยากค่ะยายเจิ้มอยู่สวีเดนนะ ถ้าไม่มีใบขับขี่นะคะทุกคน คุณไม่สามารถที่จะมาขับรถได้นะคะ แต่ยายเจิ้มไม่มีใบขับขี่ค่ะ เพราะว่าขับรถบ่เป็น หัดอยู่แต่ขับเป็นแต่บ่มีใบขับขี่อยู่สวีเดนขับบ่ได้ค่ะ แต่รถคันนี้ ไม่ต้องมีใบขับขี่ค่ะทุกคน ขับได้เลยค่ะ <laughs> เจิม ไปค่ะไปขับนำกัน ก่อนจะไปขับก็ต้องมีอันนี้นะคะยายเจอมาว่างไว้นี่ซันเด้ นี่ อยู่นี่เพื่อนจะต้องมีแบบว่า อืม อะไรนะ เขาจะมี safety ทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะ เขาจะต้องมีแนวปิดหูค่ะทุกคน ก่อนที่จะขับรถ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็อะไรคะทุกคน โอ้ย อันนี้ก็ อ่า ยูทูบเบอร์ไง ก็ต้องมีการ เอ่ย ตกแต่งฉากหน่อยสิ อันนี้ก็ต้องเอามาตั้งที่ตอนขับรถไงคะ ก็จะได้เห็นยายเจิ้มขับรถค่ะ ไปค่ะ เว้าร้ายแล้วคลิปนี้ ทุกคนก็จะว่า โอ้ย เว้าดุแท้ที่ตัดก็ไปตัดไป ไปแล้วค่ะ ไปตัดหญ้าเลยค่ะ ตัดหญ้าก็แล้วค่ะทุกคน ไปพาทุกคนดูรอบๆบ้านเลยค่ะทีนี้ นี่ก็รถ ตัดหญ้า พูนตัดไปปุ่นแล้วค่ะทุกคน ตัดเก็บเป็นชั่วโมงปุ่นละค่ะเพราะว่าสนามหญ้ามันกว้างเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งฟางพูนน้ำค่ะ ตัดหญ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคน เห็นบ่พุ่นน่ะ ตัดแล้วก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ ตัดแล้วก็เรียบร้อยดีค่ะ แดดก็ดีดี นะทุกคน มาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะทุกคน ก็เบิ่งดูกว้างใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ มันก็กว้างใหญ่โพด พระใดพระเอกนั่นน่ะ สถานที่ส่วนตัวนี่แหม่อยู่สองคนนี่แหม่ค่ะ นะคะทุกคนท้องฟ้าสีฟ้ามีเมฆ นี่นะคะ ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ เจิมค่ะพาทุกคนมาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะ เบิ่งฝั่งนี้ตัดหญ้าออกแล้วตอนนี้ก็จะตัดมันก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะทุกคน อีกสามมื้อหญ้ามันก็จะรัดขึ้นมาน่ะอีกสามวันหญ้าก็จะรัดขึ้นมานะคะทุกคนมันก็จะดูเขียวสวยค่ะ โอ้ยดูสิคะทุกคนจะแม่นสวยงามเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เมื่อก่อนมาถ่ายฝั่งนี้เทื่อใดก็จะนึกถึงตอนที่มีดอกรักเร่เนาะค่ะทุกคน ตอนนี้บ่มีดอกรักเร่ก็จะเป็นจั่งซี้นะคะ อืมนั่นน่ะทุกคนก็ทำไม่ได้ปลูกไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไม่มีดอกรักเร่ให้ชมแล้วนะคะ มีชอบรักเลขได้ชมก็ชมแต่ต้นไม้เขียวๆนี่ล่ะค่ะทุกคน ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็สวยงาม นี่ก็พาทุกคนมาเบิ่งอันนี้นำค่ะ ก็จะได้กินอยู่เด้ค่ะทุกคน เชอรี่ค่ะ เห็นไหมเป็นหน่วยแล้วค่ะนี่ ลูกเชอรี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขียวๆนะคะ นี่ค่ะ เชอรี่ มาเบิ่งฝั่งนี้นำค่ะทุกคน นี่ก็โซลาร์เซลล์ก็แดดดีก็ได้ใช้ไฟเลยค่ะ นี่ค่ะฝั่งบ้านฝั่งนี้ มื้อนี้ก็พาตัดหญ้า ชมวิวรอบบ้านเด้อค่ะ มาดูฝั่งทางนี้ ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้อยยายเจิ้มค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง <laughs> ยายเจิ้มมาติ มีเหมือนเดิมนั่นละ เชอรี่ค่ะ อุ้ยฝั่งนี้ย้อนแสงค่ะทุกคน ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เห็นไหม ผักซี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เกิดเต็มเลย เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ ผักซี่ดอกไม้ ไอ้มันฝรั่งกำลัง ขึ้นอยู่ได้นั่น ชีดอกไม้อืมอันนี้เดี๋ยวก็เป็นดอกค่ะ ดอกอะไรก็ค่อยดูกันนะคะ นี่ก็ถั่วพุ่มยังบ่ทันเกิดเลยตัวนี้แหม แต่ถั่วลันเตาเกิดแล้วค่ะ ไอ้เพราะว่ายายเจิ้มเก็บเม็ดมันไว้น่ะนะ เนี่ยค่ะเกิดซ้ำเนี่ย เกิดดีบ่นอเกิดบ่ดีค่อยแซมอีกบ่ พูนค่ะเอ้ยมาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะ ดูฝั่งนี้ จะเห็นชัดนะนะค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ดอกเชอรี่ หน่วยติดแล้วเด้นั่นน่ะจะได้กินอยู่ดอกค่ะ งามซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะ <laughs> เอาโค้งมาทางนี้เนาะค่ะโค้งมาทางนี้ก็ จะเป็นสวนผัก ผักก็ยังบ่ทันเกิดปานใดดอกค่ะ อันนี้จะเจอเหมือนที่ว่าเอามาจาก ป่าหม่องปลูกมันฝรั่งแล้วเอามาแต้มไว้นี่นะกำลังงามอยู่เด้ เพราะว่าอากาศเย็นนะมันเพิ่งจะอากาศร้อนน่ะนี่มาเบิ่งเกิดอยู่ดอกค่ะ เกิดยามใดค่อยกินยามนั้นล่ะเอานั่นผักชีนั่นก็กำลังเกิดค่ะแต่ต้นหอมนี่เนาะเขาไออากาศเย็นเพิ่นก็จะมักอยู่เนาะ ก็จะขึ้นงามค่ะต้นหอมนี่ค่ะ หอมกระเทียมค่ะทุกคน อืม อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลดอกร่นหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ใต้ต้นแอปเปิล เดี๋ยวออกดอกค่อยดูกันนะคะ หมองนี้ยายเจิมกับวานไอ้ไอ้ปลูกหญ้าค่ะ ที่ว่าหมองจอไอ้บาดาลทำความร้อนในในใน ข้างในนั่นค่ะ ก็เลย หญ้าเขา เขาไอ้มาเจาะแล้วก็หญ้ามันก็เสียที่หญ้าเขียวๆนะเราก็เลยต้อง หว่านหญ้าใหม่ค่ะนั่นเมล็ดหญ้าก็เหมือนเมล็ดข้าวแหละแต่ว่ามันเป็นเล็กๆค่ะ อันนี้ก็ดอกไม้ในกระถางค่ะทุกคน จะมานั่งคุยกับทุกคนหมองนี้แหละ พระเอกก็ยังไม่ไปเอาโต๊ะมาให้ยายเจิ้มเลย มาสวยๆสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิ้มชนบทสวีเดนค่ะเอาแดดบดซ้ำค่ะทุกคน มื้อนี้กับพาทุกคนตัดหญ้าด้วยค่ะ แดดบดมันก็คือเป็นบ่แจ้งไง ไม่แจ้งก็ไม่เป็นไรไม่แจ้งก็ได้ยินเอ่อแต่เสียงยายเจิ้มแล้วก็ดูวิวข้างหลังไปนะคะทุกคน เป็นยังไงทุกคนสบายดีบ่ยายเจิ้มก็สบายดีอยู่ค่ะ สบายดีตอนนี้ก็มีความสุขกับธรรมชาติเพราะว่าหน้าร้อน ก็จะเริ่มร้อนไปแล้วค่ะ จะเริ่มร้อนแล้วแต่พระเอกบ่ได้เอานี่มาตั้งนะตีค่ะทุกคนยายเจิมสิเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้สิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดยำอันนั้นแหม ยำไอ้ไอ้ ยำสปาเกตตี้ค่ะ ยำสปาเกตตี้ยายเจิมสิใส่กุ้งซั่นเด้ค่ะทุกคนแต่พระเอกบ่เอาโตมาให้ยายเจิมหม้องนี้แหม ยายเจิมสิเฮ็ดในพาทุกคนนั่งกินข้างนอกนี่นะเดี๋ยวไปบอกเล่ามา ให้ยายเจิมก่อนนะ เดี๋ยวไปเฮ็ดแล้วก็มากินยำวุ้นเส้นนำกันเด้อค่ะโอ้ยยำวุ้นเส้นว่าซั่น ยำมันบ่มีวุ้นเส้นค่ะทุกคนยายเจิมบ่ได้ซื้อวุ้นเส้น อันที่ซื้อไอ้ วุ้นเส้นก็เลยลืมมื้อนี้ไปตลาดบ่แต่บ่ได้ถ่ายไอ้หน้าให้ทุกคนเบิ่งก็หรอกค่ะ พระเอก ไปเอาโต๊ะมาให้แน่เร็ว ถึงมานั่งคุยกับ เอฟ ซี อยู่หมู่เนี่ยไอ้นั่งคุย เอฟ ซี ข้างนอกเพราะว่าบรรยากาศมันสวยงามแล้ว บรรยากาศดีแล้วจะนั่งหมู่นี้จักสามเดือนพุ่นละ สามเดือนก็จะได้กลับไปเมืองไทยพุ่นเด้เอ้ย เดี๋ยวเดือนหนึ่งผ่านไปก่อน เดี๋ยวจะมาบอกว่าได้กลับเมืองไทยมื้อใดได้ค่ะ จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวยายเจิ้มก็ได้กลับเมืองไทยอีกแล้วค่ะยายเจิมเจ้าคือดีใจที่ได้กลับเมืองไทยติ ดีใจแล้วเนาะบ้านเกิดเจ้าของเนาะเลือกได้เนาะยายเจิม ยายเจิมคนรวยเลือกได้ค่ะทุกคน แม่นบอกค่ะ เลือกได้ตัว ได้ไปเมืองไทย ปีหนึ่งสองครั้งใครทำได้เหมือนยายเจิมไหมคะไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีสตางค์นะคะทำไม่ได้หรอกค่ะ เออก็ไม่ได้ร่ำได้รวยเท่าไหร่หรอกนะคะแต่เราอะรู้จักใช้รู้จัก ไอ้ประหยัดเราไม่ได้ไอ้ ไอ้อหยังก็ไม่ได้อหยังก็บ่ได้อวดโอ้อหยังดอกค่ะทุกคนก็มีแค่ไอ้เงินไอ้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านนั่นล่ะค่ะ เพราะว่า ก็คิดเอาว่า ตัวเครื่องบินมันขนาดไหนแล้วเราไปอยู่ยังไงนั่นล่ะเราก็พออยู่ได้ค่ะทุกคนไอ้ยายเจิมบ่มีงานมีการแต่ยายเจิมก็ ไอ้มีเงินเก็บอยู่ดอกค่ะเพราะว่ายายเจิมแล้วก็สามีก็พอมีเงินเก็บแล้วก็พออยู่ได้ค่ะทุกคนนั่นล่ะเฮาบ่ต้องร่ำต้องรวยหรอกค่ะทุกคนเราไม่ต้องร่ำต้องรวยแต่ขอให้เรามีความสุขก็พอเสียงดังเปิงๆนะกับพระเอกเฮ็ดอีหยังบุขาอยู่โรงรถพุ่นล่ะค่ะ เราไม่ต้องร่ำต้องรวยแต่ขอให้เรามีความสุขก็พอค่ะทุกคนแต่เงินทองก็เป็นสิ่งประกอบด้วยถ้าไม่มีเงินมีถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยค่ะทุกคนแต่ เราก็อยู่อะไรนะ ในความพอใจในในตัวเรามีนะคะทุกคนเอาเดี๋ยวเว้ายาวทุกคนก็สิเบื่ออีกเว้าไปตามเรื่องตามราวคือเก่าล่ะยายเจมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กำลังใจให้ยายเจมกับพระเอกนั่นล่ะค่ะยายเจมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องต่อสู้ชีวิตทุกคนต้องเดิน ต้องเดินต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello.